พบกับพงพันธ์ผู้ท่าเรือนะครับซึ่งเป็นฝ่ายชายในทีมงาน กราบคารวะรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง และติดตามมาด้วยเพลงที่ชอบตกเป็นข่าว เพลงน้องเอ็กเน็ตราบนะครับ ขวามือก็เพลงน้องบอลน้องชายคนเล็กของน้องบิ๊กต่อจากน้องเบลนะครับ พร้อมด้วยชุดสีฟ้าเนี่ย น้องโอปอครับสาวญาติของคุณจเรชายของหวนหรือคุณปื๊ด
องค์พระบรม รมฉัตร กษัตริย์แห่งศักดิ์ เชียงแสน ดูแลทั่วเป็นตัวแทนได้ครองแคว้นท้องถิ่น พระนามระบือชื่อสะพัด ว่าเป็นกษัตริย์เกรียงไกร นอกจากลาน นาไทย ไม่เคยมีใคร ว่ามิน
เหตุการณ์ผ่านไป ก็หลายปี ชีวิตของตรีเพชรกา ตกเป็นผู้น้อย เมืองลานา ที่พวกมันมา มองหมิ่นอยากจะกอบกู้ เมืองคืนกลับลูกอยากได้ รับอิสระ รอลูกไม่นานนะพ่อนะ ลูกจะไปชำระ มันให้สิ้น เจ้าตรีเพชรกา อยากท้าสู้เพราะหวังที่จะกู้ แผ่นดิน ถึงจะกินน้ำใต้ศอก จะถูกเขารอ อกตัน คิดเอาไว้ว่า สักวัน จะไม่ทิ้งฉัน ไล่ถิ่นถ้าได้เวลาเข้า แลก จะขอปลดแอกออกจากป่า จะตามเข็นตามหา หานังที่มันมา มองหมิ่น ถ้าเจอศัตรูต้องสู้กับมัน กับพวกไอ้มัน ขมิน
คนก็นักสู้ ใจเกินร้อย ขอสู้ไม่ถอย ทุกที่ ไม่ให้ใครหมิ่น พระบารมีสู้จนชีวิต ขาดวิน
ไอ้รับวันได้เลยโยม
เกรงศึกเกรงสงครามหากใคร รุกรามเลือดริน
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เจริญสุขลูกเตชะกะลูกพ่อ
ถวายบังคม
ทุกวันนี้ พ่อต้องนั่งบัลลังก์ ให้อับอายชาวประชาราษฎร์ไปยิ่งนะ ด้วยตนเอง ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ แห่งพื้นแผ่นดิน แต่กลับนำพาประชาราษฎร พบกับความตกทุกข์ได้ยาก เนื่องด้วยแผ่นดินของเรา ต้องตกต้องเป็นเมืองขึ้นแห่งแผ่นดินลานนาไทยมาหลายสิบปี เรื่องนี้ พ่อให้ละอายใจไปยิ่งนะ
เสด็จพ่ออย่าห่วงเลย ถ้ามีโอกาสกระหม่อมฉันจะแก้แค้นคืนเสด็จพ่อให้จงได้
ความหวังของเรา
ถวายบังคมเพคะเจ้าพี่
เสด็จแม่ถวายบังคมให้ค่ะเสด็จแม่
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วเพคะ
มีอะไรกันเลยน้อง
แสงคำเมืองกับแสงคำทองทะเลาะวิวาทกันเพราะเพียงผู้หญิงคนเดียวเพคะ
มันหมายความว่ายังไงกัน
ก็เพราะว่ามันทั้งสองคน คิดที่จะลวนลามพระหลานหลวงของเราเพคะ
ไอ้บัตรซบ บังอาจ
ฝ่าบาทหม่อมฉันขอพระเจ้าค่ะ
พวกมึงบังอาจไปยิ่งนะ นี่มึงบังอาจปกป้องพระหลานหลวงของกูในอุทยานหลวง โทษผิดครั้งนี้ คงไม่ต้องบอกเลย
องค์ท่าน
ว่าจุดจบมึงจะพบกับเช่นไรเพราะฉะนั้นแล้ว ราชมัน จิกลาหัวพวกมันไปตะแลกแกงตัดหัวและเสียประจานให้สาสมกับความผิดของมัน
ขอเดชะกระหม่อมฉันไม่เห็นด้วย
ทำไมล่ะลูก
พระบิดา พระมารดาตอนนี้แผ่นดินเรานะตกเป็นที่อำนาจแผ่นดินเขา รอวันที่จะปลดแอลจะมาเราต้องการไพร่พลทหารนะพุทธเจ้าค่ะ
ใช่พี่ค่ะ
ถ้าข้ามาตายตอนนี้กระหม่อมฉันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะวันนี้กระหม่อมฉันจะกีทากองทัพสู่แผ่นดินลานาไทย กระหม่อมฉันอยากให้หมดทุกคนติดตามไปด้วย ถ้าศึกครั้งนี้ชนะ ความผิดครั้งนี้ก็ถือว่าลบล้างกันไป แต่ถ้าศึกแพ้ก็ให้มันตายไปกลางสนามรบกระหม่อมฉันคิดว่ามันมีประโยชน์กว่าพุทธเจ้าค่ะ
ถ้าหากไปเช่นนั้น เอกราชของศักดิ์เชียงแสนของเรา คงต้องหวังพึ่งไว้ที่เจ้าและนตรีเพชรกล้า
เจ้าพี่ แต่ผมฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเพคะ
น้องพี่ มันถึงเวลาแล้ว ที่นครของเราจะต้องปลดแอกออกจากบ้านสักทีเพราะฉะนั้นแล้ว พวกมึงต้องไปจัดเตรียมกองทหารไว้พร้อมสับวันนี้ ไอ้ตีเพชรกล้ายกกองทัพไปบดขยี้แผ่นดินแผ่นดินลานนาไทยนำเอกราชของศักดิ์เชียงแสนกลับคืนมาสู่ชาวเราให้จงได้
รับด้วยเกล้าฝ่าบาท
รับเก้าบาท ขอบารมีพระบิดาปกปัก รักษากระหม่อมฉันด้วยพระเจ้าค่ะเชิญเสด็จเรียกพระองค์ท่าน จัดทัพให้เรียบร้อย
เจ้าจงยกโยธีเธอแสงตี
ไปนะแม่ ไปแล้วนะ
เพชรกา จงยกทัพ อย่าช้า จงใจกล้า ไม่ท้อ
เจ้าตรีเพชรกาอยากท้าสู้ จะขอ ไปบูไล่บี จะบุกไปเผา ให้มันเป็นผีฟังคำเรานี้ถนอมสำหรับเราแสนคำพอง ก็จะเป็นรองแม่ทัพ
เจ้าคำปัง น้องรัก จะนำกองทัพ ไปล่อ
อันตัวเราขุนพนงก็มั่นคงครบเครื่อง
ส่วนเราในนามเป็นคำเมืองก็ไม่ ยักเยื้องย่นยอ
จะยกกองทัพไปรับแขกจะขอ ปลดแอกจะขอ
เชิญเสด็จพระองค์ท่าน
พระบิดารอฟังคำชัยชนะจากกระหม่อมฉันได้เลยพระเจ้าค่ะ
เชิญเสด็จพี่
ทหารยกกองทัพรับพระเจ้าพระองค์ท่าน
เชิญเสด็จพี่
และแล้วกำลังฐานจากศักดิ์เชียงแสนมุ่งหน้าสู่รานาไทย
หน้ามันไส้เลยด้วย
ไม่ต้องเป็นห่วงมันไส้ยังไงก็ไม่รู้
โอ้ เฮ้
ไอ้แสนคำเมือง มึงเจอกูแน่ เฮ้ย รอบนี้มึงโชคดี รอบหน้ามึงตาย
เฮ้ย
โอ้โห
กูฝากไว้ก่อนนะมึงนะ มีโอกาสอีกครั้งกูจะเอาคืน
โอ้โหตัวยังทนได้เลยครับ
เล่นเอาผมคอเลย
และสำหรับชา